บอกเลยว่าคนบันเทิงถูกกันเพียบคุณผู้ชมค่ะเริ่มกันที่พระเอกหมอลำหน้าหล่อแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะนี่
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องวัดศิวดลอุ้ยพ่อคุณเอ๋ย
อุ๊ย คนเนี้ยตรง ๆเลยอะ
จะฝันอะไรแม่นขนาดนั้นคือจำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเนี่ยเล่าข่าวไปแล้วว่าน้องเนี่ยเขาฝันฝันว่าเห็นงูจงอางสองตัวเออ
อา
เออ
แล้วโบราณเขาว่ากันว่าเลขฝันเห็นงูเนี่ยน่าจะเป็นเลขเจ็ดไม่ก็เลขเก้า
สองเข้าไปแล้ว
อ
ค่ะ
ลอตเตอรี่นี่นะมันมีทั้งเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วยัง
า
อืม
ไงอ่ะไอ้เก้าหนึ่งนี่แหละมันคือรางวัลเลขท้ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมขาเลขท้ายสองตัวเมื่อวานนี้ออกเก้าหนึ่งเนาะ
โอ้โฮเป็นฟ่อนเลยอะ เออ
น้องวัดก็ฟาดไปห้าใบจุกๆเฮงๆปังๆสุดๆไป
ป๊าด
ป๊าด
เลยจ้า
ไปเหมามาแต่
นี่ไง
เป็นไง
ใดล่ะสู
จร
เออิเป็นไงล่ะงูจงอางให้โชคมาล่ะ
ง
นี่
เออ
เออ
คู่ฟ่อ
นะคะ
ฟ่อ
พ่อ
ใช
ฟ่อ
พ่อ่ นี่แหละค่ะเอาไปต่อกันเลยค่ะบอกแล้วว่าการทำบุญจะทำให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องราวดีๆก็มาในชีวิตเนี่ยอาซ้อของเรายิ้มหวานเลย
เลอ เออ
โปรยกฐินโปรยทานกันไปซ้อแอนอรดีกับบอส
ซ้อแอนใช่ไหมเนี่ย อืม
อืม
บอยค่ะเขาจัดงานมหากฐินคุณผู้ชมจัดที่บ้านเกิดเขานั่นแหละที่ขอนแก่นนะคะ
ปบ
มีไปร่วมรำบวงสรวงสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นอีก
ฮะ
อืม
ด้วย
ค่ะ
นี่ไง
คุณเนี่ยที่เราบอกว่านี่คือยิ่งกว่างานประจำจังหวัดมันเหมือนงานระดับประเทศเลย
ภาพเนี้ย ใช่ ปิดจังหวัดมาลำเลยอะ
เออนางงามนางรำเนี่ยรวมๆกันนะ
เลิศอะแม่
สี่หมื่นห้าพัน คนมาร่วม
ห
อ
รำกัน
าสี่หมื่นกว่า
า
เออ
คน
สุดยอดเลยคุณผู้ชมจากยี่สิบหกอำเภอที่ฉันจำไม่ผิดนะยี่สิบหกตำบลยี่สิบหกอำเภอเขาน่ะนะฮะ
ค่ะ อ้อ
นี่
อุ้ยไม่ธรรมดานะแล้วก็นี่แหละไปกับรถใหม่ป้ายแดงเขาเลขทะเบียนก็คือย่อหญิงศูนย์หกเจ็ดเก้าเออเชื่อว่าใครที่ดูข่าวของซอแอนเมื่อวานนี้
เจ็ดเก้า เออ
น่าจะได้รับโชคกันไปหมานๆเลยเพราะว่าเลขทะเบียนรถของซอแอนเนี่ยมันไปคล้ายกับรางวัลที่หนึ่งไง
อ
เอ
เออื
ม
ไม่แน่นะคุณผู้ชมแฟนคลับของซอแอนบอสบอยเนี่ยอาจจะมีถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็นั่งเงียบๆอยู่บ้านหรือเปล่
อ
แม
นี
า
น
่ เป็นเศรษฐีกันมาแล้วหลายคนคุณผู้ชมขานี่สวยสวยไหมเลขอ่ะ
ค่ะ
สวย
ยอหญิง
ศูนย์หกเจ็ด
เออ
ศูนย์หกเจ็ดเก้านะคะ
เก้า ถ้าใครซื้อเป็นป่านนี้รวยตะพึดตะพือไปแล้ว
ค่ะ แหมพอมันออกแล้วเราก็ว่ามันสวยเลยแหละ
จ้ะ เอ
เออ
เออ
อ
อ่ะสองคนยังไม่หนำใจคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอมาต่อที่สาวคนนี้ดีกว่ากบกบแก้มบุ๋มเอ
แก้มบุ๋ม
อุ๊ย คนนี้ปังมากเลยอะ
อ ป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของเธอ
แฮปปีมาก
ค่ะ
บอกเลยขอไข่หนึ่งเก้าศูนย์แปด
หนึ่งเก้า ตรง ๆ
จวดไหมพี่น้องจวดจวดเลยค่ะ
จ้ะ เออ
บอกเลยว่าเพิ่งถอยออกมาได้ไม่กี่วันก็ให้โชคกับเจ้าของรถ
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เมื่อวานนี้ค่ะแก้มบุ๋มนั้นโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ตัวเองถูกรางวัลคุณผู้ชม
ค่ะ
แหม่นี่สวยงามเป็นยังไง
โอ้โ
ค่ะ
คือรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดใบ
ฮเจ็ดแปดใบอะ เอ
นี่
และรางวัลเลขท้ายสามตัวอีกสองใบ
อ
นี
โอ
เออ่ ร้วมเป็นเงินก็ <laughs>
เท่าไรจ๊ะเท่าไรจ๊ะ
เท่าไหร่คะ
มันไม่เท่าไหร่หรอกนะคุณผู้ชม
แต่มันสะใจใช่ไหม?
มันสะใจ สองหมื่นสี่พัน บาท
อ่าพอได้
แล้วเพิ่ง
เออ
ค่ากะปิน้ำปลา
ผ่านวันเกิดเขาด้วยไง
เพิ่งครบอายุสามสิบห้าปีไปของแก้มบุ๋มแล้วดิฉันจะบอกว่าอ่ะปีนี้แก้มบุ๋มถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมงวด
เออ
อืม
แรกเดือนธันวาคมได้ไป สองหมื่น กว่าบาทไอ้
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนๆที่ซื้อกับพี่พีทเป็นปึกๆเป็นแสนอะ
ว้าย
แล้วเกลมา
เออ
เอาเหรอ
ไม่มีใครพูดนะ
ใช่
<laughs>
ไม่แต่ว่าใด ๆ ก็คือว่ามันเหมือนเปิดศักราชใหม่ไง
อ่า
วันเกิดเลย
วัน
ค่ะ
วันเกิดเขาก็เฮงเครื่องเพชรก็ได้เงิน
ค่ะ
เออ
ล้านจากคุณแม่ก็ได้
ถูกลอตเตอรี่อีก
ถูกลอตเตอรี่อีกโอ้
อุ้ย
โอ้โ
โห
วาสนาเขาเนาะ
ฮ
นะอ่ะคุณผู้ชมส่งท้ายนิดนึงก็แล้วกันคนเนี้ย ความหวังหมู่บ้านของจริง
ค่ะ
ตั๊กกะแตนชลดาน่าอิจฉาเข้าไปอีกคุณผู้ชม
อ้อ
เพราะเธอถูก
โอ้โฮ
ถูกเท่าไรอะเป็นแสนเลยเหรอ?
รางวัลรับทรัพย์ไปแบบสุดปังฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่
ยังไง
โอ้โฮ
น้อง สามแสนแปดหมื่นหกพัน บาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ทำไมเฮงจังเลยอะ
มีทั้งรางวัลเลขหน้าสามตัว สี่สิบเอ็ด ใบ
โอ้โ
โอ้โ
รางวัล
ฮ
ฮ
เลขท้ายสามตัว สามสิบเอ็ด ใบ
อื้อ
ป๊
และ
ฮือ
าด
รางวัลเลขท้ายสองตัวอีก สี่สิบเก้า ใบ
โอ้โฮ
เยอะมาก
อ่านไปสันก็ขนลุกไปคุณผู้ชม
เออ
เกือบครึ่งล้านอะ
จ๋า
สามแสน
เออ
กว่า
หลายคนสงสัยว่าโอ้ยให้ถูกทำไมทำไมถูกเยอะขนาดนี้ซื้อหมดไปกี่ใบ
ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องสงสัยเพราะสาวตั๊กแตนเธอช็อต feel ตัวเองเรียบร้อยแล้ว
บอกว่า
ควรดีใจไหมเพราะซื้อหมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อ้อ แต่ก็ดีใจเถอะ
ค่ะ
ดีใจกับทุกคนที่ได้รับโชคด้วยนะ
เออ
ไม่อยากจะคิดเลยว่า
คะ
ค่ะ
จำนวนลอตเตอรี่ของคุณตั๊กแตน ถ้ามันเป็นรางวัลที่ หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหเธอจ๋
อ้อ
โอ้โฮ
เธอ
า
ขนลุกเลยนะ
อาจจะไม่วางไมค์อาจจะร้องเพลงต่อไปประมาณสามคืนติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
แก้บนแหละ
แก้บนเลย
เออ
เออ นะคะแต่ว่าใด
เออนะคะ
ๆ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่บอกเราต้องร้องเพลงแม่เจินนะคะ
ค่ะ
ต้องสู้
ต้องสู้ถึง้จะชนะ
ต้องสู ต้องสู้ถึงจะชนะ
ถูกต้องนะคะ ยังเหลืออีก สอง งวด
เออ
วันที่ สิบหก ธันวาคม แล้วก็ สามสิบธันวาคม
เราเป็นนักสู้สู้ต่อไป
ค่ะ
ใช่นะคะ สู้ต่อไปค่ะ
อืม